สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูมุมชงชาชงกาแฟเล็กๆที่ปอยเพิ่งจะจัดเสร็จกันค่ะ อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ด้านในบ้านที่อยู่ติดกับโซนครัวนะคะ สำหรับมุมนี้ปอยใช้ชงชา ชงมัทฉะ แล้วก็โกโก้เย็นค่ะ จัดออกมาแล้วถูกใจมากๆนะคะ ทีนี้มาดูที่ทีละมุมกันค่ะ ด้านซ้ายสุดอันนี้จะเป็นชั้นไม้ที่ด้านล่างเป็นลิ้นชักเหล็กนะคะ ด้านบนปอยเอาชั้นไม้เล็กๆวางไว้อีกทีนึงค่ะ ทางขวาอันนี้จะเป็นโกโก้นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นชาสตรอเบอรี่ค่ะ ด้านล่างปอยวางเป็นแก้วน้องมะม่วงกับลำโพงบลูทูธนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตกแต่งด้วยโมเดลน้องมะม่วงกับน้องตัวตัวเหมยค่ะ ด้านซ้ายจะเป็น figure น้องเฟอร์เฟอร์นะคะ ส่วนที่ด้านล่างเป็นลิ้นชักเหล็กอันนี้ปอยใส่ชาเขียวมัทฉะนะคะ นี่ค่ะ ด้านขวาจะเป็นชาเขียวมัทฉะที่ปอยชงดื่มบ่อยๆค่ะ ส่วนด้านซ้ายอันนี้จะเป็นชาเก๊กฮวยกับชาเขียวมะลินะคะ ชาเขียวมะลิจะเป็นแบบนี้ค่ะ ปอยยังไม่ได้เติมลงไปในขวดนะคะ แล้วก็ด้านหน้าอันนี้จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักอาหารของมูจิค่ะ ตรงกลางวางเป็นแผ่นรองบาร์นะคะ แผ่นนี้สีชมพูลายดอกไม้น่ารักดีค่ะ แล้วก็ชั้นตรงกลางจะเป็นชั้นเหล็กสีขาวของนิโทรินะคะ ด้านบนวางเป็นแก้วน้องคลายเบบี้ ส่วนด้านล่างวางเป็นแก้วน้องหมาค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแก้วกาแฟเล็กๆของริรักคุมะปอยเอามาใส่ช้อนสำหรับตักมัทฉะนะคะ ก็ด้านข้างจะเป็นโมเดลน้องเฟอร์เฟอร์ค่ะ ต่อมาที่ด้านหลังจะเป็นที่ใส่ของของมูจินะคะ ทางซ้ายจะใส่พวกช้อนส้อมไม้ค่ะ แล้วก็ทางขวาใส่หลอดแก้วนะคะ ด้านขวาสุดอันนี้จะเป็นเครื่องตีฟองนมค่ะ แล้วก็ที่ผนังปอยติดโปสการ์ดน้องมิฟฟี่ตกแต่งไว้นะคะ โปสการ์ดอันนี้ก็น่ารักดีค่ะ ตรงตู้เย็นปอยติดเป็นแม่เหล็กเครื่องจับเวลานะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดมือน้องเพนกวินสีชมพูค่ะ ต่อมาถาดไม้ตรงนี้ อันนี้จะเป็นแก้วสำหรับชงชานะคะ แล้วก็ทางขวาเป็นแก้ว Wiggle Wiggle ค่ะ แก้วอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแก้วสำหรับตวงค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแคปซูลกาแฟน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็สุดท้าย อันนี้จะเป็นชาวางสำหรับตีมัทฉะค่ะ เป็นชาวางน้องปลาวาฬ น่ารักมากๆนะคะ นี่ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับมุมชงชาชงกาแฟที่ปอยเพิ่งจะจัดเสร็จค่ะ จัดออกมาแล้วถูกใจมากๆเลยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ